สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดู ลาวพัฒนากันอีกโอ้ยวันศุกร์นี้ไม่ได้ก็จ่อยอีกแล้วล่ะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย เราจะย้อนดูที่ 895 ลาว บลอ <laughs> โอ้ยเนาะมันไม่เข้าอ่ะจอยเลย จะเอาเงินหมื่นมันเงี้ยยากขนาดเลยเนี่ย ลาวพัฒนา วันที่ 20 21 22 วันศุกร์แล้ว 22/11/67 22เขียนสองเที่ย ย้อนดูที่ประกาศสีนี่บ่ค่อยชัดว่ะ 895136เราใช้หลักร้อยบวก9แสนบวก9นะคะ FC บอกว่าไม่ติ๊กนี่นะคะแสนบวก9แล้วก็ร้อยบวก9นี่ ลงมาเลยก็1บวก9 1บวก9นะคะ แล้วก็เอา8บวก9อีก จัดไปเลย9คู่เนาะเพราะว่ามันเสียวไปนิดเดียวเองโอ้ยเจ็บใจตัวเองขนาดเลย 0 1 2 7 8 9นี่เอาไปเลยนี่9ชุดเนาะ ผิดถูกขออภัยโอ้เสียดายหลายมือ นี่นะคะสันหลักร้อยนี่เราเอา9ลงมาเลย9 0 หลักร้อยผิดนะเพราะมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว 9 0 4 5 9เอ้ยผิด ถ้าเพิ่ม8 9บวก9เป็น8 8 9 0จับคู่ก็คือ07 08 09 17 18 19 27 28 29เอาอย่างนี้เลย9ชุดเนาะ จัดไป9ชุด อันที่จริงมันมี6ชุดนี่6คู่นี่ เลขออกไปที่28 128หลักร้อยก็คือ9 8 8เป็นหลักร้อย0กับ1มันมาด้วยกัน0กับ1มันมาด้วยกันตัวนี้ ดูล่าง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ402 402 810นี่นะคะ100บวก9นะคะ FC แล้วก็แสนบวก9อีกเอาแสนบวก9นี่ คู่นี้เอา9นะเอา9ชุดนี้มันจะไม่ผิดเลยโอ้เสียดายอะไร ก็คือ8บวก9 4บวก9 7 8 9 3 4 5เนี่ยมันจะไม่ผิดเลย จับคู่ก็คือ7 3 7 4 7 5นี่ไง จะไม่ผิดเลย เราจะเอา9ชุดนะสูตรนี้ถ้าลงให้ครั้งไหน จะเอา9ชุด8 3 8 4 8 5 9 3 9 4 9 5หลักร้อยของเราก็เอา0ลงมาเลยก็คือ0 1 5 6นี่ไม่เอาก็ได้ตัดออกไป ก็คือ7 5นะคะก็คือ0 7 5 1 7 5 5 7 5เลขออกแล้วถูกหมดเลย ตัวนี้หลักร้อยผิดนะคะ เพราะว่ามันหลักร้อยมันมา8มันเป็นล่างมันมา8 0 5ผิด ต่อมาที่ออกคือ30อีก30เลขออกเบิ้ลออกหามเนาะเลยไม่เข้า100บวก9นะคะ แสนบวก9อีก FC ดูตัวนี้นะคะ แล้วใช้หลัก0ลงมาเลยนี่01มันหลักร้อยมันจะมาตัวเก่าไหม0156นี่5บวก9 3บวก9เอา9ชุด ถ้าเรามีเลขเด็ดๆมาตัดก็ตัดเอาเลยเลขดับไม่อยากใช้นี่นะ เพราะว่าใช้ดับนี่มันบางทีมันก็หลุด4 5 6 9แล้ว10 11 12 2 3 4จับคู่กันก็คือ4 2 4 3 4 4 5 2 5 3 5 4 6 2 6 3 6 4 5ก็มีแล้วมันจะมา5อีกไหม0 1 5 6มาตัวเก่าอีกเอา0นี่แหละเนาะไม่รู้จะจับตัวไหน ชอบหมดทุกตัว2 3 4 0 4 2 0 5 2 143 053 เอาคือ 053 จ้ะ 153 มันดอก นี่นะคะ จะมาเบิ้ลอีกไหม 44 ผิดถูกขออภัยนะคะ ก็อยากถูกคือกัน ก็อยากถูกหวยคือกัน ถ้ามันจะมา 6 เลย 46 เลย จับใส่เองนะคะ 046 064 <laughs> เอาไปมามันสิหลาย มันสิเยอะ เอาแค่นี้แหละนะคะ จัดไป 52 53 4มันคงจะไม่มา แต่ 4มันมาวันศุกร์เลย 4มันจะชอบมาวันศุกร์ มีสองหางนี่แหละ ถ้า 4มาวันศุกร์มันก็มา 45 54 แล้วก็ 46 64 เบิ้ลคงไม่มาอีกแล้วเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอาไปมันจะผิดไหม ถ้าผิดก็ <laughs> ไม่ต้องลงแล้ว ถ้าผิดไม่ต้องลงแล้วสุดนี้ ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า